อ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้เขาอยู่ที่พาสกิลเซนพิทบีชเราจะพาไปทัวร์ <laughs> Dolphin Tour ทัวร์ดูปลาโลมานะครับ รอเข้าแถวก่อนนะครับเต็มเลยทัวร์อันนี้เขาเป็นเรือตกปลาฮะ เรือตกปลาเต็มเลย อันนี้เราก็มีตั๋วเรียบร้อยแล้ว นี่แบบนี้นี่นะครับผม รอ อันนี้คือเรือของเรา เขียนว่าอะไรนะ Dolphin Watch นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม Dolphin Watch โอ้ นกจิบนกกระจอกเรือข้างทาง ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือแล้ว มาดูซิว่าโฆษกเขาพูดอะไรอ้า เออเออเออชีพูดอะไรชีพูดอะไรของชีนะครับผมนี่ Captain Galley แล้วก็มี food and drink เออไปเรื่อยนะฮะนี่ผู้คนอยู่ในเรือนะครับผม นี่ดูซิข้างนอกเขามีอะไรกัน นี่เป็นเรือตกปลาข้างๆเรือลำนี้ผู้ชายผู้ชายนะเขามีเรือตกปลาตรงนี้เห็นไหม นี่คือเรือตกปลาแต่ว่าที่เราอยู่ในเรือลำนี้เราจะไปดูปลาโลมากันเรือ dolphin นะครับผม อ่าวันนี้วันหยุดของเขาวันพุธวันหยุดหนึ่งวัน อ่าอ่าคุณนายพูดคุณนาย
Jack, we're getting ready to pull away. Everybody's arms, hands, fingers, toes, and noses inside the rail of the boat.
ชีพูดอะไรของชีไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อย ไม่รู้เรื่องรู้ราว เออหมายถึงฉันเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวตึกตึกโป๊ะ อ่า bye bye นกกระยางสีขาวจะไปแล้วนะ bye bye จะไปล่องเรือแล้ว bye bye เร็วๆทำไมเรือมันออกไปเร็วจังเลยโท my god เร็วมากขอบอก อ่าเรือล่องแล้วเรือไปแล้วดูสิ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆมีร้านอาหาร นี่ โอ้ยเรือหมุนเร็วมากเลยโทใช้มอเตอร์อย่างดีเลยอ่ะ ใช้น้ำมัน ทู ที เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น
Again, my name is
ไปเดี๋ยวจะไปส่งว่ามี dolphin ไหมนะครับว่ามี dolphin อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราดูบรรยากาศรอบๆข้างนอกก่อนว่า รอบๆเรือมีอะไรบ้างอืมนี่
We can do for you. Don't hesitate to ask. And before we get any further along, I just need to mention a few Coast Guard required safety items real quick. First of all, uh,
นี่ไงคุณลุงก็ต้องพูดว่า เอ่อ
for the boat.
ความปลอดภัยบนเรือมีอะไร
They're located back on the stern underneath that green bench.
บ้างโน่นนั่นนี่นะครับผม
Then the adult life jackets are located up here on the bow
นี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นบาร์เขา เรียกบาร์ลอย
on either side of these two large white consoles.
น้ำ เราก็ต้อง มีบาร์ลอยน้ำแล้วก็มันจะขับไปเรื่อยๆเก๋ไก๋
There's also a life ring on the starboard side
มากเลยเธอ อ้าวน่ารักจังเลย
stern.
bye bye ไปแล้ว bye bye โชคดีนะจะไปดูปลาโลมา
No running, please.
เขาบอกว่า walk around ได้ห้ามวิ่งเวลาเรือหมุนไปนะครับ เพราะว่าจะเป็นอันตรายนะคะ
Boat at any point during the
ใครจะวิ่งคะไม่มีใครเขาวิ่งหรอก
items.
Now, as far as the dolphin are concerned that we're in search of today, there's really no telling. It got its name from an old pirate and turtle fisherman roamed these areas back in those days. His name was. Boats are anchored up and the people are out there in the water.
อันนั้นเขาเรียกว่า sandbar หมายความ
That's why it's Friday Central out there on the weekends.
ว่า อ่า
It won't be uncommon to find a couple hundred boats anchored up around that sandbar Saturday afternoon in the middle of summer.
น้ำมันสามารถเขาเรียก อะไรอ่ะ แผ่น ดิน เอ่อชายหาดอะมันสูงขึ้นมา แผ่นดินชายหาดว่ะ เคยไหมเขา สามารถยืนได้
And depending on how muddy the tides might
นะครับผมแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรอ่ะไปยืนตรงนั้นนะเอาเรือจ่อแล้วก็เมาส์
how much water is on these sandbars.
มอย drink กัน
Pretty close to high tide now, so they're
เห็นไหมอยู่กลางทะเลลึก เลยเขาเรียกว่ามันตื้น
completely covered over with water. But a real low tide, a lot of those sandbars would be uh, completely exposed.
เออ มัน ตื้นมันตื้น เห็นไหมมันตื้น เอ อ อุ้ยมีคนบอกว่าเจอ dolphin น่ะอยู่ไหนล่ะ dolphin น่ะ เห็นไหมมีคนเจอ dolphin อยู่ตรงนั้นน่ะ เราเราดูก่อน
That's funny. If you look on that dot, there's a
เห็นไหมทุกคนเพราะว่ามีคนบอกว่าเจอ
dolphin.
dolphin ปุ๊บป้าคนนี้แบบว่าตะโกนออกมาเสียงดังแล้วทุกคนก็หันไปทางเดียวกันเลยไหมก็เจอ dolphin ไหมก็เจอยังเจอยังเร็วเร็วเร็ว
Uh, right up along the seawall there.
จะมาดู dolphin ไหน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 ปลาโลมาอยู่ไหน ป้าอย่าหลอกลวงนะอย่าบอกให้ป้าหลอกป้าชอบหลอกลวง ไม่เจอ dolphin เดี๋ยวให้ดูบ้านคนแถวนี้ก่อน บ้านแถวทะเลตรงนี้นะ Expensive right here right here เขาบอกว่าให้เบาๆเงียบๆนะคะทุกคนเงียบเงียบเงียบๆจะเจอ dolphin เงียบเงียบๆจะเจอ dolphin เขาบอกให้เบาๆเธอเบาๆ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 จะเจอ dolphin เอ้าหมาเห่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 าก่อน เห่าทำไมล่ะเสียงดังปลาโลมาก็หายไปหมด เห่าเก่งเห่าอยู่นั่นแหละ หยุดเห่าซะก่อน เห่าเก่ง
Surface there to the right.
เจอแล้ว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  เจอแล้วเย้ right there right there right there เจอแล้ว โอ้เย่สองตัว good luck good luck ครับผมเร็วทุกคนพนมมืออธิษฐานตั้งจิต เขาบอกว่าเจอปลาโลมาจะโชคดีมาก There's two of them. Yeah, three of them. Yes. Wow. Yes, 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 right there. เย้เจอปลาโลมาแล้ว
Oh yeah, he's watching the dolphins, man.
โทรโทรศัพท์ดังสุดฤทธิ์ว้าว เจอปลาโลมาแล้วสองตัว คุ้มค่ามากเลยจ่ายค่าเรือประมาณ สามสิบ เหรียญเจอปลาโลมาสองตัว อืม ดีมากทำดีมากเจ้าตูบหล่อนทำดีมาก เออ เห็นไหมอ๋อ ฉันขอโทษ เธอมาเห่าอยู่นี่เองเพราะเธอเห็นปลาโลมา เธอก็เลยเรียกฉัน น่ารักมากเลยเนี่ย เดี๋ยวซื้อเพชรดีกรีให้กินหนึ่งกระสอบตึกๆบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมบ้านหลังนี้เก๋จังเลยฉันอยากอยู่บ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้คือที่สุดอะดูสิเห็นไหมเป็นบ้านสามชั้นน่ารักน่ารักข้างบนเห็นป่ะดูดิ เก๋มากเลยอยากอยู่บ้านหลังนี้มีหมาน้อยมีเรือแล้วก็บ้านเขาก็แบบว่า เห็นไหมเป็นทรงเล็กๆสูงๆอะคุณป้าอยู่ไหนคุณป้าเร็วๆคุณป้าบอกมา โอ้ยเยอะเยอะ big one big one เลย big one เลย Wow, that's a big one.
The three that came, they came across.
Yes yes you right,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  big one, you right.
Oi!
เธออย่าเพิ่งมาจะมาชนปลาโลมาฉัน <laughs> ไหนแล้วปลาโลมา yes, right there, right there เจอแล้ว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 
Yeah, like I said, we really want to get some
There you go.
yeah yeah I saw that.
dolphin there a lot more active than this.
โอเค
But, uh,
That's just the beginning.
อ่ะเขาบอกว่าอันนี้แค่เริ่มต้นเรือเดี๋ยวเขาจะพาเราไปทางอื่น อันนี้แค่เห็น แค่สองตัวเ
as we go along here, we need to make sure we keep our eyes open down the road.
ป็นลูกมัน เดี๋ยวเขาจะ พาไปดู ย่ามันกับปู่มันอยู่ฝั่งนู้น
Side, the dolphin.
<laughs> เคยฝันเคยคิดไหมว่าแบบว่า อยากจะมีบ้านอยู่ริมน้ำตรงเนี้ยเห็นไหมบ้านเก๋ๆอยู่ใกล้น้ำแล้วก็ทุกบ้านก็จะมีเรือเห็นไหมดูดิเราไม่ต้องการอะไรมากเอาแบบว่า หลังเล็กๆก็พอแค่นี้ก็พอ หลังประมาณเนี้ยเราพอ ก็ราคาเป็นล้านนะอยู่ใกล้น้ำแล้วทุกบ้านก็มีเรือด้วยโธ่เห็นไหมเนี่ย my god เดี๋ยวเขาจะพาเราออกไปไกลๆนะ ไปดูแบบว่า ดงเลยไปดูยันแบบว่าปู่ย่าตายาย dolphin เลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่ครับผม และนี่นะครับ คือเออเขาเรียกอะไรนะพาสกิลเซนต์ปีเตอร์เบิร์กฟลอริดาเซนต์พีทบีชที่พามาดูปลาโลมา วันนี้พักผ่อนวันหยุดของเรา
You know, those big buildings that ahead of us sticking up from behind trees is all part of the Bay Pines Veterans Hospital. The smaller buildings with the red tile roofs is all part of the original hospital. It opened up back in nineteen thirty-three. Then the biggest of the buildings is now the main hospital. Then the other big building to the left of the main hospital is the X P M
นี่ไงบ้านของอาร์ตี้ในฝัน นี่เลย
U M This area Waterfront development called Crystal Isle.
มีสองชั้น
Most part, man-made.
อยู่ตรงหัวมุมทะเลเลย บ้านหลังนี้สวยมาก แล้วก็มีต้นมะพร้าวมีเรือจอด How much this one? How much?
That there, million dollars.
เดี๋ยวประมาณหนึ่งล้านเหรียญนะ ประมาณสี่สิบล้านบาท ก็มาซื้อได้ค่ะซื้อนอนเล่นเอาไปนั่งเล่น สวยๆ ตุกๆโป๊ะ โอ้ย
Down in between the seawall.
เรือนี้นี่คือแบบว่าแพงมากนะจะบอกให้
At the same time, they pump all that dredge material all on the opposite side of the seawall and create
บ้านหลังนั้นถูกคลุมด้วยเต็นท์เพราะว่าฆ่าแมลง
valleys of the
เห็นไหมเนี่ย
Crystal
เขาฆ่าแมลงทั้งบ้านเขาจะใช้เอ่อเต็นท์คลุมแบบนี้เฮ้ยเขาบอกว่าเจอปลาโลมาอีกแล้วเขาบอกเจอปลาโลมาอีกแล้วไหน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 ปลาโลมาไหนปลาโลมาปลาโลมาอยู่ไหนเธอโลมาอยู่ไหน โลมาหรือปลาบูตุกตุกโป๊ะเขาบอกว่าเจอปลาโลมาจะต้องเงียบๆทุก คนเงียบมาก
Guess we got some more further out there.
เห็นไหมต้องเงียบๆอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเขาบอกว่าเราเงียบๆจะได้เจอปลาโลมาเข้าใจไหมเด็กน้อยเสียงดังปลาโลมาไม่มีวะหาไม่เจอ
They just don't want their pictures taken.
แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
But if they're real active, they're usually gonna surface at least like three or four times a minute.
Yes เจอแล้วว้าว nice ว้าว yes Yes three of them สามตัวเลย เจอแล้วเย่ปลาโลมาสามตัวอันนี้คือพ่อมันแม่มัน เอ้ยยายมันไปเรื่อย <laughs> เดี๋ยวกันนะเฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะตัวนี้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 มันรู้ด้วยไหมมันน่ารักปลาน่ารักอุ้ยปลาโลมาเธอ right there จินตนาการว่าแบบว่าบ้านอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เห็นปลาโลมานะโอ้โห
I think that one had a fish in its mouth.
nice nice ปลาโลมา Yes right there ให้ดูปลาโลมาครับ เขาบอกว่าดูเจอปลาโลมาโชคดีนะ บอกให้ ที่ปลาโลมา ยังเห็นอยู่ไหมครับ นี่ยังลอย ยังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตรงเสา ยิ่งกว่าปลาโลมาคือบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้สามชั้นน่ะ เนี่ย อยากได้มากเลยบ้านหลังเนี้ย ว้าว โรแมนติกมากเลย โลมาปลาโลมาก็ออกมาดำผุดดำโผด
These are Atlantic bottlenose dolphins that we have in this area. The exact same
bye bye ไปแล้วนะครับผมไปที่เกาะอื่นกันบ้าง เกาะอื่นว่ะ
Miles like the Arabian White Snake, common snake, four or five hundred pounds,
ชอบบ้านหลังนี้ที่สุดเลยอ่ะ นี่คือบ้านในฝันเลยเนี่ยบ้านหลังเนี้ยทำเลดีสีขาวสามชั้นสวยงามมาก ชอบมาก นี่ อันนี้คือบรรยากาศบ้านแถวๆ beach นะครับผม
Shot down to the south, although that is more fire and about a hundred miles south of here.
อ่ะเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่อื่น เราไปดูว่าจะมีอะไรอีก เพราะว่าที่มาครั้งแรกสำหรับเอ่อ Dolphin Trip
Most waterway and water goes, a lot of people still don't see.
นี่เดี๋ยวเราจะเห็นป้าย อันนี้เห็นไหมแล้วก็มีแมมีนกอยู่ด้วย นกก็มาสร้างมาสร้างรังอยู่ที่ป้ายอันนี้
And this bridge out Thomas,
เอ อ เก๋
also called the Deer Beach Causeway.
ๆไม่คือชอบตรงที่แบบว่ามันอยู่กลางทะเลอะแล้วมันก็ไปคาบแบบว่ากิ่งไม้ออกมาแล้วก็มาสร้างรังตรงเนี้ย
Ended up there back in November when we had a tropical storm come by here. They were anchored up out here as liveaboards.
อีกหนึ่งอย่างที่สังเกตได้ก็คือว่า <laughs> ไม่มีใครใส่หน้ากากแล้วเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้ที่อเมริกาทุกคนได้โคเออได้ฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว ก็ไม่ค่อยจะมีใครใส่ไม่ค่อยจะมีใครได้ใส่หน้ากากเดี๋ยวมาดูนะว่ามีใครใส่บ้าง ไม่มีเลยเห็นไหมฮะ ทุกคนถอดหน้ากากออกมาอยู่บนเรือ อยู่บนเรือใครจะใส่หน้ากากก็อยากจะมาแบบว่าสูด fresh air อากาศสดชื่นที่ทะเลอะไรอย่างงี้นะครับผมเห็นไหมไม่มีนะครับผม เขาพาเรามาดูป่าโกงกาง ข้างหลังนี่คือป่าโกงกาง ดูนกเต็มเลยเห็นไหมโอ้โห ทั้งแถบเลย ป่าโกงกางภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
But the closer it gets to sunset, the more popular the design on
นกกระยาง นกเต็มเขาเลย โอ้โห
birds. And this is one of the places where hunters start to out the pelicans at the minute right there. Show up all white and golden brown smoking on the ones.
จบแล้วคลิปเอ่อทริปดรอคลิปว่ะทริป dolphin วันนี้เดี๋ยวเรือกำลังจะจอดเข้าท่าเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จบ อุ้ยทำไมมันหอมจังเลยหิวอาหารนะเขากินอะไรกันอะร้านอาหารตรงนี้ปังจังเลยน่ากินมากเลย ก็เดี๋ยวเราจะเทียบท่าแล้วก็จบแล้วนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนคลิป dolphin อุ้ยสะพานเปิดสะพานเปิดให้เรือให้เรือเข้ามาสุดจบแล้ววันนี้ทริป dolphin ดูปลาโลมาเราจะไปนับดูว่าทั้งหมดเราเจอกันกี่ตัวปลาโลมาวันนี้เจอทั้งหมดกี่ตัว ถ้าใครนับได้ เขียนมาให้หน่อยอยากรู้ว่าเจอปลาโลมากี่ตัว ไปแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
He'll lie for you anyway.
อันนี้เป็นเรือเป็นเรือทริปตกปลาเห็นไหมฮะ Deep Sea เขาเรียกว่า Deep Sea Fishing ใช่ไหมแล้วพออยู่ไปตกปลาเนี่ยอยู่ก็ถือปลาที่เธอตกเห็นไหมนะฮะ นี่ถือปลาถือปลาที่ตก คนจะมีปลาของตัวเองกันหมดนะครับ นี่ ทุกคนจะมีปลารอเอาไว้ แล้วก็เข้าแถวรอ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ fillet ให้ให้เราใช่ไหมฮะ fillet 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 นี่ fillet ก็คือเอาเอาก้างออก แล้วเขาก็ใส่ถุงให้เรา แบบนี้นะจะ fillet แล้วก็โยนกระดูกโยนหางให้นกที่นี่กิน แบบนี้เห็นไหมนะโอ้ยเสียวมีดมากเลยนะ fillet พอ fillet จบปุ๊บก็นะใส่ถุงแล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปปรุงอาหารกินแบบนี้อ่าเขาก็แล่เนื้อ พอแล่เนื้อจบปุ๊บเห็นไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราเราก็เอาใส่ถุงกลับไปบ้าน แล้วก็ไปปรุงอาหาร นี่ฮะ นี่ก็รอแถวกันอยู่ แถวยาวเชียว อันนี้คือ นี่ Deep Sea Fishing จบไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับผมวันนี้คลิป Dolphin มาดูปลาโลมา เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย